วัตถุโบราณ
ใช
โห่ที่ยากแก่การแสวงหายากแก่การสะสมหายากและทรงคุณค่ามากๆเลยครับและตอนนี้ผู้ที่สะสมให้เกียรติกับรายการเรามากๆครับขอต้อนรับคุณแบงค์บุญยฤทธิ์ศรีวิเศษครับ
ค่ะ เชิญค่ะ
สวัสดีคุณแบงค์ครับ
สวัสดีค่ะคุณแบงค์ค่ะ
เจ้าของวัตถุโบราณ
ทั้งหมดนี้
ที่โอ้โหตระการตามากๆเลยครับคุณ
ใช่
อืม
แบงค์
สงสัยมากเลยว่าทำไมคุณแบงค์ถึงให้ความสนใจกับโบราณวัตถุขนาดนี้คะ
อืม
โบราณโบราณของวัตถุเนี่ยหรือของเก่าเนี่ยที่เราสะสมเนี่ยมันมีแบบหลากหลายประเภท
ค่ะ
อืม
เราก็ต้องเลือกชอบก่อนสมัยเด็กๆเนี่ยผมชอบชื่นชอบทางด้านธนบัตรกับเหรียญมาก่อนแล้วก็เริ่มลุกลามไปเรื่อยๆจนมาถึงเครื่องเงินเงินโบราณเครื่องประดับเก่า
ค่ะ
เรามาลงรายละเอียดของแต่ละวัตถุโบราณแต่ละชิ้นดีกว่า
เริ่มจากที่คุณแบงค์ชอบสุด
อ้าวเอาที่ชอบ
เริ่มจากที่ผม
ก็คือเรื่องเงิน
สุดเลย
ชอบสุด
ก่อน
ครับ
เรื่องเงินก่อนเลยครับ
ค่ะ
ฐานะที่เรื่องแบงค์เรื่องแรกแบงค์ไหนหายากที่สุดครับ
ตรงนี้อะครับก็ต้องเป็นจะว่าไม่ได้ก็ต้องเป็นเนี่ยครับธนบัตรหน้าเดียวราคาห้าบาท
คำว่าหน้าเดียวงั้นขอดูด้านหลัง
ห้าบาท
ด้านหลังไม่มีพิมพ์ราคาครับด้านหลังไม่มีพิมพ์นี่ครับอันนี้จะเป็นชนิดราคาหนึ่งบาทด้านหลังก็จะไม่มีพิมพ์
หายากที่สุดนะ
อืม
เหมือนกัน
อืมอันนี้หนึ่งบาท
ใช่ครับอันนี้ห้าบาท
หายากที่สุดโอ้
ใช่
ห้าบาท
โห
ครับมันมันเกิดความชำรุดสูญหายได้ง่าย
อืม
มีรอยพับนิดนึงราคาก็
ตกแล้วอื
ตกแล้ว
โอ้โหคุณผู้
ตกต่ำ
ม
ชม
ตามกันไป
ถ้าเกิดว่าใครดูไม่เป็น คุณจะคิดว่านี่คือกระดาษซีร็อกซึ่งไม่ใช่นะคะ
ใช่
นี่คือเขาเรียกขอขอคำตรงๆอีกรอบนึงนะคะ
ธนบัตรห้าบาทแบบที่หนึ่งชนิดหน้าเดียวครับ
ธนบัตรชนิดหน้าเดียว
เป็นรุ่นแรกของประเทศไทยที่มี
รุ่นแรก
อืม
การพิมพ์ธนบัตรขึ้นมา
รุ่นแรก
โอ้
ใช่ครับ
ดิฉันกำลัง
จ้างบริษัทอังกฤษเป็นคนท
จับ
ไม่ใช่ของคนไทยด้วย
ำไม่ใช่ของคนไทยครับจ้างบริษัทโทมัสเดลารูประเทศอังกฤษเป็นคนทำ
เป็นอังกฤษด้วย อ
โอ้
ืม
ยวันนี้ได้จับประวัติศาสตร์ใบเล็กๆที่เป็นกระดาษ
ต่อไปครับ
ชิ้นต่อไปอันนี้ก็จะเป็นนี่ครับจะเป็นธนบัตรห้าสิบสตางค์
คุณแบงค์ครับ
ออกใช้ในสมัยรัชกาลที่เก้าซึ่งมีมูลค่า หน้าธนบัตรน้อยที่สุดคือห้าสิบสตางค์
ครับ
ห้าสิบสตางค์
ห้าสิบสตางค์
ใช่ครับก่อนจะมาใช้เหรียญ
อืมก่อนจะมา
อืม
ใช่
ใช้เหรียญห้าสิบสตางค์ที่เราใช้กันอยู่ทุกวันนี้
ใช่ครับ ใช่ อันนี้ก็เป็นธนบัตรของรัชกาลที่เก้ารุ่นแรกเหมือนกันธนบัตรห้าสิบตังค์
รุ่นแรก
รุ่นแรกครับ
ของรัชกาลที่เก้า
ออกใช้ปีพศสองพันสี่ร้อยเก้าสิบสาม
สอง
อืมสองสี่เก้าสาม
ในนี้รวมถึงคุณแบงค์ไม่มีใครเกิดทันเลยนะคะคุณผู้ชม
ยังไม่มีใครเกิดครับ
อายุรวมกันยังไม่ได้ช่วงนั้นเลยครับ
<laughs> นี่คือเขาบอกว่าสกุลเงินขนาดเล็กที่สุด
เล็กที่สุดก่อนจะเปลี่ยนมาใช้เหรียญห้าสิบตังค์
อืม อืม
อ่าคราวนี้กระเถิบเข้ามามีสกุลไหนคะที่เป็นลำดับต่อไป
จะเป็น ธนบัตรหนึ่งบาท หนึ่งบาทของรัชกาลที่เก้า
แบงค์
อืม
ใช่
หนึ่งบาท
ใช่ครับอันเนี้ยจะพบเห็นได้ทั่วไป
อืม
ค่ะ
ราคาก็ยังไม่สูงมาก
ค่ะ
แต่จะหาเป็นแหนบอย่างเงี้ยครบหนึ่งร้อยใบเรียงเบอร์อย่างเงี้ยยาก
อืมเอาแบบนี้เขาเรียกเป็นแหนบ
อ๋อนี้
ใช่
เบอร์เรียงกันหมดเลยใช่ไหม
หนึ่งร้อยใบเรียงเบอร์เหมือนเพิ่งออกจากธนาคารเมื่อวาน
อ๋อเพิ่งออกจากธนาคารเลย
ใช่ครับเหมือนเพิ่งออกจากธนาคารเมื่อวาน
อันนี้พศอะไรคะที่เริ่มผลิต
อืม
อันนี้สองพันห้าร้อยสิบกว่าอันนี้จะเปลี่ยนพระพักตร์แล้วอันนี้จะเป็นพระพักตร์
สองพันห้าร้อยสิบกว่า
รุ่นที่สามแล้ว
อืม
จะเป็นรุ่นสุดท้ายแล้ว
อืม
ประมาณห้าสิบปี
ใช่ครับจะมีพระพักตร์ที่เป็นพระพักตร์เยาว์ทรงพระเยาว์เมื่อครั้งทรงพระเยาว์ด้วย
ห้าสิบปีที่แล้ว ครับ อืม
ค่ะ
ใช่ครับซึ่ง
มีไหมคะมีไหมคะ
มีครับเดี๋ยวต้องรื้อ
พระพักตร์ทรงพระเยาว์
เนี่ยครับพระพักตร์ทรงพระเยาว์ ลองสังเกตครับพระพักตร์ด้านหน้ากับพระพักตร์ด้านนี้จะไม่เหมือนกันอ่ะลองเปรียบเทียบกับแบงค์ยี่สิบดู
อืมนี่ไง
ขนลุกจริงๆอ่ะวันนี้
เนี่ยครับ พระพักตร์ของรัชกาลที่เก้าเนี่ยครับอันนี้กับอันนี้จะไม่เหมือนกัน
ค่ะ
ครับ
ค่ะ
ใช่ครับอันนี้จะเป็นรุ่นแรกอันนี้อันนี้จะเป็นรุ่นที่สามละ
อันนั้นรุ่นใบใบแรกคือ รุ่นแรก
ใช่ครับ
รุ่น
อืม
อันนี้จะเป็นรุ่นที่สามละ
สาม
ไม่น่าเชื่อว่าเราจะได้เห็นพระพักตร์ของในหลวงรัชกาลที่เก้า
อืม
ใช่ครับ
สามรุ่น
อืม
ใช่ครับ
จากการได้ชมธนบัตรในวันนี้ค่ะคุณผู้ชมคะ
อืม
และนอกจากธนบัตรที่จะเก็บหนึ่งร้อยใบเรียงเบอร์มันจะมีมูลค่าอันนี้จะเป็นหนึ่งพันใบเรียงเบอร์
ค่ะ โอ้โห
หนึ่งพันใบโอ้โห
ใช่เหมือนเพิ่งแลกจากธนาคารชาติออกมาทั้งก้อนเลย
ใช้คำว่าธนาคารชาติไม่ใช่แบงก์
อ่าฮะ
ใช่
ชาติด้วย
ใช่ครับสมัยก่อนยังเป็นธนาคารชาติ
ศัพท์ก็ดูโบราณ ธนาคารชาติ
ใช่ครับ มูลค่าหนึ่งพันบาท
เขาจะเขียนด้านหน้าอย่างนี้เลย
หนึ่ง
ใช่ครับ
หนึ่งกรกฎาคมศูนย์แปดนี่คือสองพันห้าร้อยแปดใช่ไหมคะ
ใช่ใช่ครับ
ไม่ใช่สองพันแปดไม่ใช่คริสตศักราช
ไม่ใช่ครับ
อันนี้พุทธศักราช
ใช่ครับของรัชกาลรัชกาลที่เก้าที่ออกแบบได้งดงามที่สุด
ค่ะ
อืม
ใช่ครับอันนี้ก็จะเป็น
อันนี้คืองดงามที่สุด
ใช่งดงามที่สุดด้านหลังจะเป็นรูปเรือสุพรรณ
เรือสุพรรณ
สุพรรณ
หงส์
หงส์
หงส์อืม
ใช่ครับ
เขาให้คำบัญญัติว่างดงามที่สุดโดยดูจากอะไรคะ
ดูจากสีสีสันของธนบัตรครับ
ครับ
ค่ะ
รุ่นนี้จะเป็นรุ่นที่ได้รับความนิยมเนื่องจากสีสันสวยที่สุดและออกใช้น้อยที่สุด
อืม
มีกี่สีคะ
มีสีนี้สีเดียวเลยครับมีรุ่นรุ่นนี้รุ่นเดียวแล้วมีราคาเดียว
รุ่นเดียว ราคาเดียว รุ่นเดียว
มีชนิดหนึ่งชนิดราคาไม่มีหลายชนิดราคา
อืม อืม
โอ้โห
ใช่ครับ
อืม
พูดง่ายๆว่าเป็นเอกลักษณ์ถ้าเกิดว่าใครได้
ใช่ครับเฉพาะรุ่นฮะ
เฉพาะรุ่นจริงๆนะคะอันนี้คือธนบัตรมูลค่าหนึ่งร้อยบาท
ใช่ครับ
นะคะ
เครื่องเงิน นี่ เครื่องเงินครับที่เราเห็น
ชุดพวกนี้ก็จะเป็นเครื่องเงินโบราณ
อันนี้มีประวัติด้วยไหมคะอย่างที่บอกว่าสมัยก่อนเงินเนี่ยทำเป็นเงินพดด้วงแหละแต่หลังจากเงินมีคุณค่ามีมูลค่าเพิ่มสูงขึ้นเลยกลายเป็นเครื่องประดับและของตกแต่ง
ครับ
ใช่ครับมาเป็นเครื่องใช้ในชีวิตประจำวันดีกว่า
อื
ใช่ฮะ
อืม
ม
ส่วนอันนี้จะเป็นชุดเช่นหมาก
ค่ะ
ทำจากเนื้อเงิน
คนละไซส์
อ่ะมาจะเป็นขันตักบาตร
ครับ
อันนี้เรียกขันตักบาตรขันน้ำพันรองซึ่ง คนทั่วไปส่วนใหญ่เนี่ย จะใช้ตักบาตร
ค่ะ
จะใช้เวลาไปทำบุญเนี่ยซึ่งสมัยก่อนเราจะเห็นคนเฒ่าคนแก่เนี่ย
ครับ
ค่ะ
ถือพวกนี้
อืม
ไปทำบุญที่วัด
ทำไมเขาถึงต้องใช้เครื่องเงินคะ
อืม
เพื่อบ่งบอกถึงฐานะสมัยก่อน
อ๋อ
ใช่เครื่อง
ครับก็คือมีเครื่องเงินรู้แน่ว่ามีฐานะแน่นอน
ใช่ก็มีฐานะดีขึ้นมาหน่อยเพราะคนทั่วไปส่วนใหญ่จะใช้ทองเหลือง
ครับ
อ๋
อืม
ซึ่งทองเหลืองจะเป็นเครื่องใช้ที่มีมูลค่าถูกที่สุดใช่ครับ
อ คราวนี้กระเถิบมา
กระเถิบมาก็จะเป็นนี่แหละครับเหรียญบาท
ค่ะ
ที่แพงที่สุดของรัชกาลที่เก้า
เหรียญบาทที่แพงที่สุดทำไมถึงแพงที่สุดครับ
ใช่ครับ
ค่ะ
เป็นเหรียญลองพิมพ์หรือเหรียญ pattern สร้างจำนวนการสร้างไม่น่าจะเกินสามสิบเหรียญ
โอ้โห น้อยมาก
โห
สร้างสร้างมาเพื่อดูเป็นต้นแบบ
สามสิบเหรียญ
แล้วได้หลุดเล็ดลอดออกมาถึงมือประชาชน
เป็นต้นแบบ
อืม
ใช่ เป็นต้นแบบ
เป็น prototype
ใช่ก่อนก่อนจะสั่งพิมพ์รุ่นธรรมดา
อืม
ก่อนจะสั่งปั๊มรุ่นธรรมดา
สาม สามสิบเหรียญ
สามสิบเหรียญ
ก็พบเจอตอนนี้พบเจอประมาณแปดเหรียญแต่สันนิษฐานว่าน่าจะประมาณสามสิบเหรียญซึ่งไม่มีข้อมูลที่แน่ชัด
คุณแบงค์มีกี่เหรียญคะ
อืม
มีสองเหรียญนะครับ
นั่นอยู่ที่คุณแบงค์แล้วครับ อีกหกไปหาเอาแล้วกันนะฮะใครเป็นเจ้าของครับ
ใช่ครับ ตอนนี้พบเห็นแปดเหรียญ
อืม
ขออภัยที่ต้องถามอยากรู้จริงๆที่บอกว่าเป็นเหรียญบาทที่แพงที่สุดมูลค่าเท่าไหร่คะ
สองแสนบาท
โอ้โห
ใช่ครับ เหรียญหนึ่งบาทมูลค่าสอง
อันนี้ทำจากอะไรคะ
นิกเกิลครับ
ให้คุณผู้ชมดู
นี่
นิกเกิล
ก่อนนะฮะ
ครับดูได้เลยครับนี่
คุณผู้ชมครับ
อ่ะให้แบงค์จับ
ฮะเนี่ยคนละเหรียญ
นี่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 
ให้ให้
เลยครับ
อย่างนี้เลย
อาร์ตจับ คนละเหรียญ
ผมจับเหรียญสองแสนบาทอยู่
ขออภัยนะคะด้านหลังคืออะไรคะ
นี่ครับ
ด้านหลังจะเป็นเหรียญตราแผ่นดิน
ตราแผ่นดิน
ปีสองพันห้าร้อยห้า
นี่
อ่ะ
นี่ครับ เห็นไหมครับ
เหรียญบาทที่แพงที่สุดเขียนว่า
คุณผู้ชมต้องทะลุจอเข้ามานะครับ ถึงจะ <laughs> อยากจะจับ
รัชกาลที่เก้าครับ
รัชกาลที่เก้า
ของแท้
ภูมิพลอดุลยเดช
ภูมิพลอดุลยเดช
ๆนี่
ใช่ครับ
ถ้าเกิดว่าใครสนใจอยากจะเรียนรู้เกี่ยวกับเรื่องของความเป็นมาของโบราณวัตถุหรือว่าอยากตรวจสอบว่าของเรามันเป็นของเกือบเกือบแท้หรือว่าเกือบมีหรือเกือบปลอมอะไรอย่างเงี้ย
อืม
ใช่
สามารถติดต่อได้ใช่ไหมคะ
ติดต่อที่ร้านได้เลยครับ ร้านอยู่ตั้งอยู่ตรงข้ามธนาคารกรุงไทยสาขาศรียาน มีที่จอดรถสะดวกครับ
ค่ะ
อืม